หลายคนอาจเห็นเป็นเรื่องตลกและคิดไปในทิศทางเดียวกัน แต่จริงๆ แล้วเรื่องราวของพ่อแม่ผิวดำคู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจกว่าที่คุณคิด ย้อนกลับไปในปี 2010 แองเจล่า อีเฮกโบโร หญิงผิวดำชาวไนจีเรียวัย 35 ปี ได้ให้กำเนิดทารกที่มีผิวขาวและมีนัยน์ตาสีฟ้า จนเด็กน้อยถูกเรียกว่าทารกปาฏิหาริย์ จริงๆ แล้วคุณอาจไม่รู้ว่าภาวะผิวเผือกนั้นเกิดขึ้นได้กับชาวแอฟริกันมากที่สุดครับ ดังนั้นเด็กผิวเผือกจึงถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับชาวแอฟริกัน แต่สำหรับเคสนี้กลับต่างออกไป เพราะเธอไม่ได้มีภาวะผิวเผือกแต่เธอมีผิวขาวจริง ๆ ส่วนแพทย์ที่โรงพยาบาลควีนส์แมรี่ในกรุงลอนดอนต่างสับสนกับเรื่องนี้ครับ เนื่องจากคู่รักชาวไนจีเรียที่อพยพมาอาศัยอยู่ในอังกฤษต่างก็มีเชื้อสายแอฟริกันผิวดำทั้งคู่ แองเจล่าผู้เป็นแม่ถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นลูกน้อยของเธอครั้งแรก ส่วนเบน อีเฮกโบโรผู้เป็นพ่อกล่าวว่า เราทั้งคู่แค่นั่งอยู่ที่นั่นหลังคลอด จ้องมองเธอเป็นเวลานานโดยไม่พูดอะไร แต่เบนก็พูดด้วยความมั่นใจว่า แน่นอนว่าเธอเป็นลูกผม ภรรยาของผมซื่อสัตย์ต่อผมแน่นอน ซึ่งต่อมาเด็กน้อยได้ถูกตั้งชื่อว่าเอ็นมาชีที่แปลว่าความงามของพระเจ้า เอาละครับ เมื่อฟังมาถึงตอนนี้หลายคนอาจสงสัยว่านี่อาจจะเป็นการนอกใจของภรรยาหรือเปล่า เพราะทั้งคู่ก็อาศัยอยู่ในอังกฤษซะด้วย แต่ผลการตรวจ DNA ก็ได้ยืนยันแล้วว่าทั้ง 3 คนเป็นพ่อแม่ลูกกันจริง ๆ ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุศาสตร์ยังไม่มีคำตอบให้กับเรื่องนี้ครับ แต่พวกเขาเชื่อว่ามันอาจเป็นการกลายพันธุ์ของยีนที่เป็นเอกลักษณ์ของแองเจล่า และถ้าหากเป็นเช่นนั้น ยีนนี้จะถูกถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเธอด้วย ซึ่งพวกเขาก็จะกลายเป็นคนผิวขาวเช่นกัน ส่วนอีกทฤษฎีก็คือแองเจล่าอาจมียีนผิวขาวที่หลบซ่อนอยู่ในตัว ที่ถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน และเพิ่งมาปรากฏให้เห็นตอนนี้